ซื้อไปเล่นกันในครอบครวัวไหน่ารักเนาะ เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึง่งเสถ็คโล้แม็กน่ารักมาก อันนี้คือปากกาแก้วนะคะทุกคนสวยมากดูนี่9,900เยนก็3,000 3,000สามอู้สวยมากอ่ 9, ก 3, 000, 3, 000. กะ はい、はい、えっと、あのとでございさえ、さっきのどこいた,見つけたやつなくさないでこういうのはね。 คือดิฉันซื้อมาดิฉันกะว่าจะเอามาทำตอนที่ว่างๆนะคะพอลูกเล่นของแม่หมดเลยส่วนเด็กชายนะคะแบบแตีตอร์ค่ะดกชายกครัก 被丧尸踢，perfect 最、so.。 Nita da ki mas. papa. Uhu white. Ini makan sama sama sama. Uhu. Kita kan. Sama

ไ้มา้ขนมปังขนมปังมากินกับสตูนะคะถ่เลยสตูุ่นนิดนึงให้มันให้มันร้อนแซ่แซ่บอมาช่ยอืมอร่อยี่นะคะสตูเนื้อนะคะ

ไปนอนแล้วค่ะหายาเดบนาไดินเดินเห็ตาหรือยังครับตาตาครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไปโรงเรียนไปไปหยุดเตะไปพรุ่งนี้ไ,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 ไอ้จังอะถ้าเลยจะไม่พูดมานะมามาเรียกฮิโรโต่อนะ ฮิโรโตะอินโนะฮิโรโตะอะไรแต่วิวิพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไปโรงเรียนไปไปกึ๊กึโรงเรียนมารอยังคนดูได้หนิโอ้ยเยอะโอ้ยเยอะจรนี่กี่บาทเราจะมีนักทราย